สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ช่องlongdooของเรานะครับก็จะมาแนะนำแบตเตอรี่รถยนต์นะครับที่ใช้ได้นาน 4 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือยี่ห้อนี้นะครับ panasonic นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับซึ่งผมก็ใช้ในรถ Vios รุ่นปี 2012 นะครับ ซึ่ง ก้อนนี้ก็ใช้ได้นานสุดนะครับตอนนี้ปี 2566 แล้วนะครับ วันที่ผมเปลี่ยนก็เป็นวันที่31เดือน3ปี62นะครับตอนนี้ก็ได้4ปีกว่าแล้วนะครับเข้าสู่ปีที่5แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นแบตที่ทนที่สุดนะครับสำหรับรถที่ใช้น้อยๆนะครับจอด ไว้บ้านนานๆนะครับก็แนะนำเลยนะครับแบตเตอรี่แบบแห้ง ยี่ห้อ panasonic นะครับ ก็ไปหาซื้อตามร้านแบตเตอรี่ทั่วๆไปนะครับมีจำหน่ายอยู่นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับในฐานะคนที่ใช้ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับสำหรับรถที่ใช้น้อยนะครับจอดบ้าน นานๆนะครับก็แนะนำนำ มาเปลี่ยน ให้กับรถของท่านได้เลยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรดีๆนะครับทางช่องเราก็จะนำมาบอกต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ